ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามทั้งใน YouTube และใน Twitch ด้วยนะครับ
你儿刀塔大
วันนี้
好了呀！
มันวันหยุดยังไงเล่า
你这么看着队友不会生气吧，哥哥？
เย็ด จัดไปครับเซฟ เข้าไป
ทีมเหี้ยไรกากฉิบหายโดนไป 7-0 พอดีไม่ได้ดูบอล
พอดีไม่ได้ดูบอล
วันนี้ผมเดินออกกำลังกายอยู่เพื่อนบ้านจูงหมามาเขาถามไปไหนผมบอกว่าไปเซเว่นหมาที่เขาจูงเกิดคลั่งขึ้นมาจะกัดผมเลยฮือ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 
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับ
วันนี้เลยเหลือ80ไงสัตว์
ตังมาเอาตังมา
This bounty is not for you.
เอาตัง
I follow the trail. Is that a broken twig I spy?
เอาตังมา
On the move.
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
The chase is on.
เหี้ยนี่แม่งเอาครีมเข้าป้อมไอสัตว์ชอบเลยกู
I'll find them.
ดีจริง
My blades grow thirsty. Over there. Footprints.
วันนี้ที่ทำงานผมถามว่าจะไปเซเว่นจะเอาอะไรไหม เขาไม่พูดกับผมเลยเขาเป็นเด็กหมาแดงครับเต้ย
<laughs>
They'll tell tales of this. Yes.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
แค่จะไปเซเว่น
Five enemies, five
หลอดเลข7แล้วตอนนี้
ทาลอนยังแพ้แค่ 2-0 ไม่เหมือนแมนยูโดนไป 7
ซาเดอร์คอมครับ
ชอบปล่อยคลิปเข้าป้อมแบบเดเกอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นปล่อยบอล
Let me introduce you to my blade. Found you. It's your lucky day.
นี่ไง สัตว์ นี่ไง แม่
ไอทีมสัตว์นรกสัตว์หมาแดงเรื้อนโดนลูกทีมผมยิงไป7 เม็ดถึงกับเดี้ยงกลับโอแทฟฟอร์ด
เหี้ยอะไรวะ
Too bad, so sad. My blades grow thirsty.
เหี้ย ไอ้ดินมาไวไวดินเพื่อนเป็นไงบ้างวะ
Spy. Repositioning.
Dire's courier has been killed.
Over there. Slice is nice.
อุ้ยเหี้ยเวลามาซอย นี่ไง
70แล้วไงใต้ตีนอยู่อี
Stalking.
Dire have fortified their structures against attack.
Prince.
กูไม่รู้หรอกนะถ้ากูดูบอลไม่เป็นอ่ะกูไม่รู้หรอกว่าลิเวอร์ได้ที่อะไร
Five enemies, five bounties.
แต่แมนยูโดนมา7 เม็ด
<laughs>
อันดับก็แค่ตัวเลขบอกวะ
My blades will do the talking.
ป่าเข้าไป
The chase is on.
ป่าเข้าไป แม่เอาดี
Find them. Repositioning.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เปิดกล้องแล้วชูนิ้วกลางให้ไอพวกแฟนเป็ดแดงถึงแม้บอลจะชนะแต่ก็ไม่มีแฟนอยู่ดีบอลชนะแต่ต้องอยู่คนเดียวตลอดไป
โอ้ยเฮีย5 ตัว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
ไม่เป็นไรเพื่อน
The enemy attacks your middle tower.
สวัสดีครับพี่เต้ยวงในบอกพี่เต้ยจะไปรับน้องชาย23ที่สนามบินแล้วพาไปกินแจ่วฮ้อนจริงไหมครับ
ไม่น่าใช่นะกูว่า ก็กูเห็นมันอยู่ข้างบนกันนึกว่าจะเอาไอ้สัตว์ แท็กคิวบอกวะ เห็นมาเดินไล่วิลันมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมีแท็กก็อยากฆ่าบอกว่าเพื่อนออกเป็ดเมลดีกว่าทดสอบความอึดขนาดนี้
ล้อ7-0แล้ว พวกมึงจะมีแฟนมั้งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สมองหมาปัญญาควายชิงหมาเกิดไอ้แม่เยส
บอลแพ้ทางทำไมครับมันใช้หนามเหรอ มันใส่สตั๊ดที่แบบว่ามีหนามตรงเท้าเหรอครับ
แต่มึงชนะเกมนี้มึงได้แค่สใจกับ3แต้มกูยอมให้แต่แข่งเท่ากันมึงยังอยู่ใต้ตีนอยู่ 7 แต้มกูถามจริงตอนนี้มึงใส่ได้ใส่ไปรอกลางเดือนมึงไปเยือนมาดริดนะขอให้ชนะเข้ารอบ
หรือว่า ลิเวอร์เนี่ยแล้วทำไมทีมมันถึงมาเดฟได้ แล้วทำไมทีมแม่งถึงมาเดฟได้ทีมกูถึงไม่เดฟวะ
The enemy attacks your bottom tower.
ขอบคุณมากตากูจะบอด
Yes. My blades grow thirsty.
อีกทีมมาเดฟได้ทีมกูไม่เดฟไป
ใครแมนยูเข้ามากับกูกูแจกเหล็กคนละตัว
On the move. Fails me.
ไม่มีตีนโนตีนไว้ยันหัวหน้ามึงอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ย
Your top tower is under attack.
Is that a broken twig I spy? See you soon.
Someone lays blame.
Footprints. Five enemies, 5 bound.
ชเวบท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 ชเวบชวบเจ็ดชวบเดกาอารับไม่ได้เลย
ชวบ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 
Over there.
ชวบไป7 ที
I'm under attack.
เดกอาแม่งฝีมือตกไปเยอะว่ะ
It's not time yet.
7-0แล้วเต้ยมึงจะเพิ่มจาก3ไป7หรอกูถามหน่อย
โอ้ยขอบคุณครับ มึงจะเพิ่มจาก3ไป7แล้วกูอะไรครับ
เต้ยทีมผมแพ้ 7-0 ผมเสียใจ
ทีมผมไปแล้ว7-0ผมเสียใจดีแล้วครับ มันก็อยู่นับเรื่อยๆดิ
Hi, TP bottom guys, careful.
โทอิสาฟิลกูด
สวยแล้วไอ้เหี้ย
On the move. I'm under attack.
เหี้ยมึงดูเซนที่พวกแม่งดิพ่อมึงอะ
Do you see me waiting? I fade from sight.
ได้ลึกเลย
On the hunt. You can't fight what you can't see. Over there.
โอ้
Find them.
กูจะบอก แล้วตัวกูใหญ่เลยยังไงวะ
On the change.
You call it
Is that a broken twig I spy?
Radiant structures are fortified. Radiant's courier makes the ultimate sacrifice.
My blades grow thirsty. Blending. My blades grow thirsty. I'm under attack. It's not time yet. Over there.
เอาไอ้สัตว์
My fees have doubled. I'm not a fugitive.
Your top tower is under attack.
On the move. Watch ahead. Footprints. I'm not ready. Repositioning. It's not time yet. Yes. Stalking. Do the talking. Slice and slice.
มึงมาทำนักล่าค่าหัว bounty hunter อย่างนี้ได้ไงวะ มึงคิดว่าการที่มึงมาโยน smoke แล้วทุกอย่างจะจบป่ะวะ ไอ้สัตว์ แต่ก่อน
It's not time yet.
ไป
I'm not
ออกที่อะไรเดี๋ยววะ
ready. Payday. I follow the trail. It's not time yet. Stalking. Cut him up. Not yet. You can run,
จบครึ่งแรกรอลุ้นครึ่งหลังจบครึ่งหลังรอลุ้นครึ่งโหล
On the move. Is that a broken twig I spy?
แซวแรงเกิน อย่างนี้เดี๋ยวจะไม่มีคนคุยด้วยนะ
Blending in. You won't get far. I'm under attack.
Even I
I'm not ready. You're through. Not yet.
I don't have mana.
This way. I'm not ready. You can't fight what you can't see.
I wanna fight.
Yes.
ชื่อทีมฟุตบอลเยอรมันมีชาลเก้04ไมน์05แต่พรีเมียร์มีแมนยู07
This way. Slice is nice. Not yet.
เต้ยเจอมุกครึ่งโหลไปถึงกับนึกไอเทมไม่ออก
On the move.
Oh, no BKB, no BKB.
กูยังไม่ได้ใช้เฮลเบิร์ดเลย
Five bounties.
Is under attack.
Footprints. It's not time yet. Found you. It's not time. Unseen. Footprints.
น่าเหี้ยตัวแม่งน่ารำคาญสัตว์
Where do you think you're going?
ทารอนแพ้7-0แม่งยังมีมือมีตีนอยู่ไหมวะแล้วไอ้พวกติ่งแบบนี้ยังจะกล้าเห่าหอนอยู่ไหม
เดี๋ยวเขาก็ลืม
My blades grow thirsty.
ซื้อมาคุ้มแล้วว่ะ เจมกู
I'll find them. I'm not ready. Over there.
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
Not yet.
เอาเหรอไม่รู้สวัสดีครับ
My blades will do the talking.
เมื่อวานผมหลับไปก่อนแมนยูถล่มลิเวอร์พูลเละเป็นขี้เลยใช่ไหมครับ
น่าจะนะเห็นเขาบอกว่ารอเจอมานานแล้วนี่
Is that a broken?
Dire's courier has been killed.
Five enemies, five bounties.
Morphling TP cancer.
Is that a broken twig I spy? I'm under attack. A lead. I'm not ready. Lead my blade.
วันนี้คนดูเต้ยน้อยๆเพราะแฟนแมนยูเก็บตัวหรือเปล่าครับ
แต่มันอยู่ไม่มาแล้วครับผม กูเล่นมั่วจังวะไอ้สัตว์ เกมแรกของวันไม่เป็นไร
This way. Yes. I'm not ready. Closing in.
เต้ยครับ สนใจมาทำธุรกิจกับผมไหมผมมองแล้วมาแรงแน่ๆซื้อปี้ประมาเกรงกำไรช่วงนี้ของขนาดตลาดแล้ว
A lead. I'm not ready.
แป๊บนึงนะ
Not yet. I'm under attack.
New life will make its home amongst your bones.
You can't fight what you can't see.
What the?
My blades grow thirsty. It's killing spree. Double kill. Not yet.
กูพลาดใช่ไหม
A lead.
แหมเฮียหลอนสั่น
Is that a broken twig I spy? The effort. Feed my blade.
ได้ไหม ไอ้เหี้ยวาร์ปดิมันเสาอันไดมันโหดไป
I'm not ready. Get your lucky die. Your loss, my gain. I've come to collect. I'm under attack. Don't grow. This way. It's not time yet. My blades will do the talking. I'll find them.
Wait, wait, let me get item. Let me get item and we fight in courier.
Repositioning. I follow the trail.
You are not world right. I have seen the world without
Five enemies, five bounties.
กูไม่ได้ทำอะไรเลยในไฟ เพราะกูโดนหลับยังไงล่ะ
I'm under attack.
Ward here. No mana, guys. I have no mana.
A lead.
Repositioning. Meet your maker. My blade will do the talking.
Tower can withstand no more.
I'm not ready. Over there. It's not time yet.
Has fallen.
I'm not ready.
เอลเบิร์ดซื้อมาไม่คุ้มเลยเนี่ย น่าขึ้นเอลเบิร์ดเลย น่าไปขึ้นอากานิมดีกว่าขึ้นเอลเบิร์ด เมดไม่มาแล้วไม่รู้ว่าติดสาวอยู่แถวไหนมันเมด ไม่มาแล้วไม่เอาแล้ว
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับอ้าแบบอ้าแบบ สวัสดีครับพี่เต้ยสวัสดีครับแชทไอ้พวกหมาแดงหายไปไหนหมดวะ แล้วเต้ยคิดว่าสภาพติ่งที่มันเชียร์ทั้งหมาแดงกับทารอนสภาพตอนนี้มันจะเป็นยังไงครับ
อะไรนะครับ สภาพติ่งที่มันเชียร์หมาแดงทั้งหมาแดงทาร
อาบแอบอาบแอบออดแอดออยแอดแอดแอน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 
อนมาไกลมากเลยนะเว้ยเฮีย top 3คือโหดสัตว์ใน Major อะทารอน top 3นะแต่แมนยู top เท่าไหร่นะโทษที
ค่าอักกี้วันนี้เชียงใหม่ 159 บางส่วนขึ้นไปแตะ 200 กรุงเทพ 147 ระยอง 160 ผู้ที่ออกนอกอาคารทุกท่านควรสวมหน้ากากกันฝุ่นด้วยความห่วงใย เดี๋ยวนี้ยังมีรายการ 07 โชว์ไหมครับ
ไอเต้ยอวยเกินเอาไงกันแน่เป็นแชมป์ TI ก็บอกว่าฟุก top 3ก็ไม่พอใจ
ได้ถ้วยแรกมาบอกจะเอาอีก4ถ้วยแต่โดนไป7เม็ดกูถามจริง
สรุปใครกันแน่คาดหวัง ไอดินไปไหนวะ
แค่เกมกีฬานะไม่ควรทับถมกันแพ้ชนะเรื่องธรรมดา
แต่อะไรแพ้ได้1ลูก2ลูกสีสันเกมไปแพ้ 7-0 นี่